เอาสิเอาเอา เอาสิเอาที่มอม นี่ตุ่มอ่ะ เอาเอาสิเอา เนี่ย ให้ดูเด็กๆนะมันมีอะไรล่ะครับผม แก้เซ็งเย็นๆมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะฮะ ฮะ อืม พากันแท้อันนี้จะมากัดด่ากัดก้นถุงเงินนี่กระตุกกับก้นตาฮะ กระตุกกับก้นตาเลย โอ้โอ้มันหนาวเลยฮะโอ้ อะไรหนากระตาโอ้ชัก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  นี่แดกโลหานมอมซอมบี้ที่ดักแมวถุงเงินถุงทองนี่ดำทมินเข้าใครไม่ได้จงหองถามแม่ลูก มองอะไร